สวัสดีครับวันนี้ ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับวันนี้วันอาทิตย์เตรียมตัวออกไปตลาดคลองถมอีกแล้วนะครับวันนี้ไปกำแพงแสน นครปฐมนะฮะ ก็วันนี้น่าจะท้องฟ้าปลอดโปร่ง ดูแล้วท้องฟ้าปลอดโปร่งฮะคงไม่มีฝนนะคราวนี้ เตรียมตัวไปครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงว่าจะแวะตลาดศรีวิชัยรู้จะได้แวะหรือเปล่า อากาศปลอดโปร่ง ผมว่าไม่ตกแน่เลย ไปนะฮะ รถคู่ใจเรา สัมภาระเต็มรถนะฮะ มาถึงแล้วครับ ตลาดคุณาวรรณนะฮะ ช่วงนี้ประมาณ 4 โมงเย็น นะ แดดไม่ร้อนครับอากาศกำลังสบายๆมันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะฮะอากาศกำลังสบายๆเลย ที่จอดรถยังพอมีอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับที่จอดรถ ข้างหลังนี่ยังมีที่ว่างหน่อยอีกสักพักเต็มหมดนะฮะแล้วต้องไปเสียตังค์ ตลาดคุณาวรรณนะครับ กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับนะฮะ จะมาจากนครปฐมตัวเมืองนครปฐมเนี่ย20 กว่ากิโลนะฮะวิ่งมาทาง เข้ามาทางกำแพงแสนนะครับ ถ้ามาทางไอ้พนมทวนก็ เข้ามาที่ตัวอำเภอเลยนะฮะกำแพงแสนแล้วถ้ามาทางบางเลนหรือมาทางปทุมธานีเนี่ยนะครับ โอ้มาได้หลายทางนะครับนะฮะ ตลาด คุณาวรรณนะฮะทีนี้เขาจะมีที่ผมมานี่คือวันอาทิตย์นะครับ เขาจะมีวันไหนบ้างเอ่ยนะจำไม่ได้นะฮะแต่ผมมา <laughs> วันอาทิตย์นะครับนะฮะ เห็นว่ามีวันอังคารด้วยยังไงนะฮะ หรือวันศุกร์นี่แหละครับผมไม่แน่ใจนะฮะเห็นมี FC บอกเหมือนกันว่า เขามี วันอังคารหรือวันศุกร์เนี่ยนะครับแต่ วันอาทิตย์เนี่ยคลองถมนี่เยอะนะครับเต็มเลยนะครับ ก็เลยเลือกมาเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆนะครับนะฮะบ่ายขึ้นไปเย็นๆนะฮะเย็นๆมืดๆอะไรพวกนี้พ่อค้าก็จะขายไม่ใช่เป็นตลาดรอบเช้านะรอบบ่ายนะครับ ตลาดคุณาวรรณนะครับ ก็มาเลือกดูได้ฮะของ ในนี้นะฮะ ผมเองก็ มาตลาดนี่ก็ประจำอยู่แล้วนะครับนะฮะ มาดูของมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มาถ่ายคลิปเผื่อด้วยคนที่เขาไม่ได้มาดูเนี่ยนะครับผมก็ถ่ายเผื่อนะฮะแล้วก็มาลงให้ดูกันนะครับ การบรรยายการอะไรนี่ก็เป็นแบบลักษณะของชาวบ้านนะผมก็จะคุยกันแล้วบรรยายเป็นลักษณะแบบนี้ คือไม่ได้เป็นนักบรรยายหรือว่า จบการบรรยายนะฮะพิธีกรอะไรพวกนี้นะฮะมันไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่รายการนะครับ <laughs> บางคนนี่เข้าใจผิดว่าทำไม พูดเหมือนก็ ไม่เป็นอะไรเงี้ย คือผมพูดไปเรื่อยนะฮะคือลักษณะว่าดูของก็พูดไปเจออะไรก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนะฮะ ช่อง YouTube นะครับนะฮะไม่ใช่รายการที่เป็น <laughs> รายการจริงๆนะฮะพวกนี้เขาก็จะมีโฆษกมี อะไรนะมีเรียกว่านักพูดนักอะไรพวกนี้เขาก็ต้องมีฝึกมาอะไรเงี้ยนะครับแต่ของผมนี่ ชาวบ้านครับมาดูของแล้วก็พูดไปด้วยอะไรเงี้ย ถ้าไม่พูดเลยเขาก็ เดี๋ยวก็จะโดนแซวอีกนะฮะ นี่ก็เป็น อะไรนะครับเป็น เขาเรียกว่า คอมโป อะไรนะ ตู้กีตาร์คอมโปใช่ไหมที่มันมีลักษณะเหมือนแอมในตัวแล้วมีลำโพงด้วยนะครับเนี่ย อาจจะพูดผิดพูดถูกนั่นนะครับนะก็คือตู้แอมกีตาร์พูดประมาณนี้ฮะถ้าลองว่าเป็นลักษณะเหมือน มีหัวแอมและแยกตัวได้เนี่ยเขาก็จะเป็น เรียกตู้ cab นะฮะแล้วก็จะมีหัวแอมวางบนก็เรียกตู้ cab แต่แบบนี้เขาเรียกคอมโปที่มีลักษณะเหมือนแอมในตัวแล้วมีลำโพงในตัวเนี่ยหิ้วไปไหนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เห็น ราคาตู้เล็กนี่ลูกจะพันกว่าบาทนะ ฮะ
อันนี้มันก็เราอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้ออะไรก็ไอ้กุญแจที่มันติดเข้าไปนะมันเป็นอลูมิเนียมมันแตกง่ายตัวนั้นน่ะรับรองไม่เกิน2 เดือนมันก็แตกแล้ว มันเป็นอลูมิเนียม เอาหินเคาะมันก็แตกแล้วอลูมิเนียมก็ผมเป็นช่างทำกุญแจไง ได้ ดอก4 ดอกครับ แต่ปั๊มดอกก็40 บาทนะครับ
สินค้าที่นี่เขาก็มีแบบ เข้าโครงการเหมือนกันนะครับครึ่งครึ่งอะไรเนี่ยประมาณนี้ คือซื้อ100จ่าย50 บาทประมาณนี้นะครับ ไอ้ที่โครงการของที่เขาออกมานั่นนะครับ ก็มีสแกนเหมือนกันนะครับซื้อของร้านบางร้านนี่ก็มีแต่ส่วนมากจะเป็นพวกร้านเสื้อผ้าร้านพวก ของใหม่อะไรเงี้ยนะจะเป็นแบบนั้นถ้าเป็นของเก่าอย่างที่เห็นอย่างนี้ไม่ เห็นมีเจออยู่ร้านหนึ่งนั่นนะครับแต่ว่า ส่วนมากเขาขายไอ้ที่เราไม่ ค่อยคุ้นด้วยนะฮะไม่งั้นก็จะซื้อตั้งหน่อย ก็ใช้สิทธิ์เหมือนกันนะครับนะฮะ ก็ได้สิทธิ์กันมา วันหนึ่งไม่เกิน150 บาทนะครับ ไปเจอบางอย่างเขาเนี่ย 3,000 4,000 นี่ทำไงเนี่ยเขาก็จ่ายแค่150 บาทนั่นแหละ เพ <laughs> ราะมันเกิน150ซื้อ เขาไม่ได้จ่าย150ดิซื้อของ150ก็จ่ายแค่ครึ่งหนึ่งก็75 บาทนะประมาณนั้นนะครับครึ่งหนึ่ง มันเกิน150ใช่ไหมนะก็น่าจะเป็นนะ75 บาท ก็ดีครับนะฮะยังมีมาให้ช่วยมั่งนะครับ อย่างเช่นเราซื้อเงี้ยน้ำตาลเนี่ย22 บาทเนี่ยเขาก็จ่าย11 บาทนะครับ แหมที่ใช้ประจำนะครับพวกนี้เราก็ต้องไปใช้ตอนนี้ผมก็ใช้สิทธิ์มันทุกวันนั่นนะครับนะ แทบทุกวันเลยนะครับซื้อน้ำปลาซื้อน้ำอะไรเงี้ย น้ำตาล แล้วก็ซื้อน้ำมันอะไรเงี้ย คือผมใช้ทุกวันนะครับเพราะ ใช้เกี่ยวกับที่ร้านเนี่ยฮะร้าน ขายอาหารขายบะหมี่ขายอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็ต้องใช้น้ำตาลใช้น้ำมันอยู่ทุกวันนะ ทอดหมูอะไรเงี้ยนะครับก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะฮะ น้ำมันขวดหนึ่งก็ประมาณ38 บาทนะฮะบางร้านก็40 บาทนะครับแล้วแต่เพราะว่า เป็นโครงการของร้านธรรมดานะฮะร้านเขาเรียกว่า ร้านโชห่วยเล็กๆอะไรเงี้ยเพราะว่าสะดวกซื้อใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่มีโครงการให้เข้านะครับ ก็จะเป็นร้านเล็กๆตรงนี้บางทีราคาก็แตกต่างกันไปนะครับนะฮะ แต่ก็ยังดีครับนะฮะช่วยได้ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ฮะ คนละครึ่งนะครับนะฮะจัดกันเขาเรียกว่าโครงการคนละครึ่ง นี่ฮะนะครับอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ ที่นี่อะไหล่มอเตอร์ไซค์เยอะจริงๆนะ มี FC มาโทรมาถามนะครับว่า มีอะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่ไหนเยอะนะฮะผมว่าที่นี่คุณอาวันมาดูได้เลยนะฮะอะไหล่มอเตอร์ไซค์นี่เพียบนะฮะ มีทุกส่วนนะครับเครื่องก็ยังมีเลยฮะแต่เครื่องนี่มองไม่ใช่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องตัวรุ่นเก่าอะนะเครื่องผม ทำใหม่ๆนี่ผมไม่เห็นนะแต่ถ้าถอดเป็นชิ้น
ฝาทรงฝาสูบอะไรพวกนี้ฮะ เห็นนะฮะมีให้ดูอยู่ เรื่องอะไรมอไซค์นี่ผมก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะฮะเพราะว่า บางอย่างผมก็ไม่เข้าใจว่าตัวนี้ไปทำอะไรฮะ เด็กๆวัยรุ่นนี่รู้ฮะ ผมนี่ยอมแพ้แล้วกัน <laughs> ให้เด็กวัยรุ่นนะฮะเก่งกันทั้งนั้นนะฮะมอเตอร์ไซค์นี่รู้ว่าส่วนไหนเนี่ยเขารู้เลยนะครับผมไม่รู้ฮะ เนี่ยป่องก็มีนะครับล้อโอ้โหทั้งมือสองมือใหม่นะครับ นี่ก็เป็นร้านที่เกี่ยวกับพวก เครื่องมือช่างนะครับอันนี้เป็นของใหม่ นะครับ แบบนี้มีหลายร้านเลยในนี้นะฮะ เลื่อย อะไรก็เลื่อยไม้เลื่อยไฟฟ้านะขนาดเล็กก็มีเครื่องตัดหญ้าก็มีนะเป็นของใหม่ มือสองก็มีนะครับอีกด้านหนึ่งเขาก็จะมีมือสองเหมือนกันที่เป็นเครื่องตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับร้านนี้เขาก็มีโครงการครึ่งๆนะครับนะใครสนใจหัวเนี่ยนะ หัวบัฟฟาโลเลยครับ <laughs> นี่ก็ยางมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยมีป้ายบอกว่าครึ่งๆนะครับ ใครสนใจก็มาสแกนนะซื้อได้ครึ่งราคานะครับ นี่ก็เป็น ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ นะฮะยาวมาเลยตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเก่าทางนั้นนะฮะ นี่ก็มอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยอะไหล่ซ้ายขวานี่มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลยนะครับ ฮะ ใครที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์นะฮะอะไหล่มอเตอร์ไซค์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาได้เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ จะมีเนี่ยอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้น ป่องนะครับก็มี ท่อหรือเรียกป่องเนี่ยผมเรียกผิดเรียกถูกนะฮะ มาวันนี้โชคดีหน่อยครับนะฮะฝนไม่ตกนะฮะอากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะครับลมเย็นๆมาแล้วฮะในช่วงของนี่ฮะกำแพงแสนเนี่ยแหละครับ ผมว่าน่าจะ เข้าหน้าหนาวโดยปริยายแล้วนะฮะฝนก็น่าจะซาแล้วนะครับไม่ค่อยมีจะไม่มีแล้วนะฮะ คลองถมดอนเจดีนะครับนะฮะผมจำวันไม่ได้นะมี FC โพสต์มาบอกว่า ตลาดคลองถมที่ดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะผมจำวันไม่ได้แล้วหา เป็นวันอังคารหรือเปล่าครับนะฮะคน ใครรู้ก็แจ้งมาหน่อยนะฮะ เป็นวันอังคารเป็น ตลาดเช้าหรือตลาดบ่ายเนี่ยผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวว่าจะไปสักหน่อยนะฮะ ก็ดอนเจดีหรือสุพรรณบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปตลาดไอ้ที่ยังไม่เคยไปมั่งดีกว่านะครับ ส่วนมากจะเจอลักษณะเหมือนกับตลาดนี่มันเป็นช่วงเช้าซะเยอะเลยนะฮะ ช่วงเช้านี่ผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยเลยเพราะว่าไม่เคยตื่นเช้านะฮะตีสี่ตีห้าถ้าไม่จำเป็นไม่เคยตื่น ตื่น9 โมง10 โมงทุกวันนะฮะ <laughs> จนเคยตัวแล้วล่ะครับ ก็มีบ้างเหมือนกันฮะก็ฝืนตื่นไปหรือว่าพยายามนอนให้เร็วที่สุดแล้วเช้าเนี่ยเราก็ไปเดิน ตีห้าเงี้ยตื่น6 โมงเช้าเงี้ยเช้าสว่างไปที่นั่นเลยมีก็หลายตลาดนะครับอย่าง ตลาดไอ้ นั่นนะครับตลาดที่บาง อะไรนะชลประทานตลาดชลประทานปากเกร็ดนั่นแหละครับ ตลาดวัดแจ้งนะฮะก็เช้าหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีหลายตลาด อย่างเช่นตลาดวัดไร่ขิงเขาก็เป็นตลาดรอบเช้าแล้วมั้ง นะฮะ หรือไม่ก็สนามหลวง2ก็เป็นตลาดรอบเช้าเหมือนกัน
อ้าวมาคนเดียวเหรอวันเนี้ย
คนหลายคนแต่เยอะแยกย้ายกันไป
ไม่ค่อยเห็นเลยช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยได้ออกมาเนี่ยฝนมันเยอะสิ มีแต่หัวจุกเว้ย
เจอหลอดเครื่องเสียงครับนะฮะ
ใครครับ
ส่วนมากจะเป็นหลอดภาควิทยุทั้งนั้นเลยนะครับ
ทำไมล่ะครับ กลับไปก่อน กลับไปก่อน
โอ้ยมีตลอดตะแกรงเนาะ
กลับไปก่อน
หลอดภาควิทยุ
ตังค์เมียกูไม่มี
ร้านนี้ก็ไปทั่วเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ตลาดโตต้าก็เคยเจอนะฮะ
ไม่มีหลอดดีเลย
<laughs> ก็ไปทั่วเหมือนกัน
กูไม่เห็นของกูไม่มีเลย ก็มึงยืมใครก็ได้ไปไม่เกี่ยวกับกูหรอกแล้วมึงก็ไปขายเองกูไม่เอา
กบ มีตระกูลท็อปเพจ
สายไฟขาดในหรือเปล่า
ท็อปเพจขาทองนะครับตัวนี้
ไม่เอา เขาฟางยิ่งไม่เอาเลยอ่ะ แค่นี้ละ
อันนี้ตระกูล 6AU6
มึงก็ขับรถมานี่ดิคุณาวาน85 โลเอง สุพรรณได้ไปป่ะช่วงเนี้ย
ไม่ได้ไปเลย เดี๋ยวไม่แน่อาทิตย์หน้าไป
เราเรื่องดูน้ำตาลเหรอ ในนั้น30 บาทใช่ไหม ผง50โลหะ100
ไอ้นี่ขายยังไงนะหลอดเนี่ย
50 บาท
หลอด50 บาท
เอาเหมาไปก็ได้
ไม่รู้จะเหมาทำไม
แต่เครื่องใหญ่มันเต็มเพจทีวีนั่นน่ะ
เป็นของทีวีหมดน่ะ ส่วนมากจะเป็นทีวี
แอมก็มีบ้าง
ไอ้นี่ EF86
ก็มีหลอดพวก top plate หลงมาเหมือนกันนะครับเนี่ยที่ผมจับไว้อยู่2หลอดเนี่ยนะ เป็นหลอด top plate นะครับก็เก็บไว้นะเผื่อใช้ประโยชน์ได้
หลอดตะแกรงครับหลอดตะแกรง ตัวนี้น่าจะเป็น EL36 นะ ไม่ค่อยได้ใช้ 25 นะฮะไม่ใช่ EL 25E หลอดภาควิทยุทั้งหลาย นี่ได้ 6B78 นะครับ1หลอด ดิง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  เนี่ยได้2หลอด50 2หลอด
ผม
ทำไม
ต้องของแล้วมันต้องคุณภาพ
เวลาตั้งปุ๊บมันก็ลงไปอีกอย่างเงี้ย ทำไงได้ล่ะ เอาแล้วเข้าตลาดไหนมั่งอะตอนเนี้ย
ก็บางแก้วคุณาวรรณ
แล้วก็
ราชบุรี สุพรรณแงะละแม่งยาชีพแม่ง
ช่วงนี้ก็พ่อค้านี่ก็บ่นกันนะครับเรื่องฝนฟ้าอะไรพวกนี้ฮะ
แล้วเงิน
ลงขายนี่ก็ไม่ทันได้ขายกันเลยนะครับ เก็บแล้วเก็บอีกนะครับประเภทว่าฝนมันตกบ่อย
ดีแม่งอ่ะ
นะครับ
ให้โอนมาให้หน่อย
มีอาทิตย์นี้แหละก็บอกไม่ตก อาทิตย์ก่อน
ไม่ถึงกำหนดเลยแม่งให้
ก็ตกนะครับ บอกพ่อค้านี่บ่นกันนะฮะ
ไกลก็ไกล
ว่าถ้าตกลงมาเนี่ยบางทีก็ ลูกค้าไม่มาหนีกลับบ้านกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับพ่อค้าก็ เสียค่าที่แล้วอะไรเงี้ยมาบางทีก็ไม่คุ้มกัน เราสงสารที่ประจำครับบางคนเนี่ยนะครับบอกมันต้องเสียนะไม่มาก็ต้องเสียนะประมาณนี้เพราะเป็นที่ประจำเนี่ยเขาก็ต้องเก็บอยู่แหละ เนี่ยแถบนี้ก็เป็นที่ประจำทั้งนั้นนะครับเนี่ย แถบนี้ทั้งแถบเลย พ่อค้าประจำก็จะอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ดูเสื้อเหรอเสื้อตัวละ10 บาท
ในจอพวก LCD ก็มีขายหลายร้านเลยนะครับ จอใหญ่ๆ 32 นิ้ว 40 นิ้วมีหมดนะฮะ อย่างราคาที่เห็นนั่นแหละ 32 นิ้วขาย 2,000 กว่าบาทเองนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้ถูกจังเลยฮะ พวกจอ LCD ก็ดูยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นะฮะ เนี่ยแถบนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับ นี่ก็แบตเตอรี่น่าจะเป็น 24 โวลต์นะฮะ แบตเตอรี่รถบรรทุกนะครับ กีตาร์ก็ยังมีเลยนะครับนะฮะ ข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็นโช้ครถใหญ่นะครับ โช้ครถกระบะรถอะไรพวกนี้นะฮะ เครื่องซักผ้าก็ยังมีเลย นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็น ออกมาด้านนอกแล้วนะฮะ จักรยานก็มีหลายร้านนะครับ เห็นอยู่ แต่ร้านนี้มีของมา เยอะเลยนะครับ เป็นน่าจะเป็นทั้งตามสภาพแล้วก็ของ สภาพใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยมองเห็นได้ไกลเนี่ยเป็นปากฮอนนะฮะ เป็นปากฮอนไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า เห็นเป็นสูงๆสองอันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เนี่ย ปากฮอนโบราณนะฮะ ใครจะเป็น สายเครื่องเสียงเนี่ยลองมาดูได้นะครับ แต่ร้านนี้ดูเหมือนก็ ขนมาจากร้านที่เป็นลักษณะเหมือนกับซ่อมหรือเปล่าเนี่ยฮะ เยอะจริงๆ ไอ้ตู้ที่เป็นไฟ DC นะครับ ที่เป็นสำหรับ ชาร์จได้หรือไงนะฮะ มีนะฮะ ข้างในเห็น 2-3 ตู้เลย พัดลมแอร์ก็มี พัดลมตั้ง เนี่ยมากองๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ
แต่มันฮ้อน อ๋อ ฮอน นี่แดงอมได้ไหมกาบ อมได้เหรอ
ไม่ใช่ฮอนไม่ใช่ฮอนรถมะนาว
อมเป็นเรื่องใช่ไหมเนี่ย
ฮอนเนี่ย
ฮอน
ไดเวอร์แล้วอะไรเงี้ยเนี่ย
เอาเลยอันนี้
เออ
บูทพุชแมน เออเนี่ยคอนบอล อาจารย์เอาไหมล่ะ จะเอาสักอันหนึ่ง ไม่ใช่คนบอล
ตลาดคุณาวรรณนะครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับนะฮะ วันอาทิตย์ ของถมนะครับนะช่วงบ่ายๆนะฮะ เย็นมืดนะครับ แต่ผมไม่เคยอยู่ถึง1 ทุ่มนาทีนะฮะพอ ใกล้ๆมืดผมก็จะกลับแล้วทุกครั้ง <laughs> นะครับพอมืด มืดนี่ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะฮะพอมาตั้งแต่ตะวันแล้วถ่ายหมดแล้วนะฮะดูหมดแล้วเดินไปทั่วแล้วนะฮะ หาของกินมั่งอะไรมั่ง แล้วส่วนมากที่มาเนี่ยอย่างอาทิตย์นี้มาเนี่ยผมก็ได้ไปหลายอย่างเหมือนกัน ได้เป็นอะไรนั่นแหละครับ พวกน็อตพวกของ ใช้เกี่ยวกับ การซ่อมของผมอะ ได้ท่อหดมั่งอะไรแบบนี้ก็จะซื้อสเปะสปะไปเรื่อยนะครับบางทีไม่ต้องไปของไม่ต้องไปบ้านหม้อนะ ตลาดแบบนี้ก็มีฮะบางอย่างนะ น็อตหายากอะไรเงี้ยเข้าหัวเป็นน็อตลักษณะเหมือนก็จะไปจับหม้อแปลงอะไรเงี้ยก็มีนะที่นี่นะ เดี๋ยวนี้ก็มีสารพัดอย่างไปหมดนะครับนะบางทีก็ไม่ต้องไปไหนไกลเดิน ของถมนี่แหละนะมีให้เลือกเยอะ มีสารพัดอย่างเดี๋ยวนี้ จีปาถะไม่หมดแล้วล่ะครับนะฮะ เนี่ยหม้อชาร์จไฟสีส้มนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับรุ่นเก่าก่อนนี้ก็จะใช้กัน ที่บ้านผมก็ยังใช้อยู่เลยนะเนี่ยเวลาถ้าเกิดจะชาร์จแบตรถยนต์อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปติดตาม EP 2 กันต่อนะครับถ่ายมาเยอะเหมือนกันนะฮะ ดูกันยาวๆนะครับ นะฮะ